ฉายาไอ้อึนเมืองกาญ วึบ ฮะ เอาเลยเว้ย รอบสามออกแล้ว
100 บาทเท่านั้นนะโยมนะเฉพาะ 100 บาทเท่านั้น
15 12 คะแนน ออกหมายเลข25นะครับเบอร์25ใครซื้อไว้น้ำมันหมายเลข 25 ยกมือเลยยกมือไม่ต้องอายร้านค้าร้านขายหมายเลข
เฉพาะ100 บาทเท่านั้นโยม เก็บไว้นะโยมนะ
25เด้อ รอบที่สาม
ก่อนที่จะหมดซะก่อนโยม
รอบที่สามออกน้ำมันนะครับ รอบที่สามออกน้ำมันไม่ถูกอย่างที่เลนะครับเราถือว่าร่วมด้วยกันเราต้องขอขอบคุณท่านเดิน
100 บาทหลวงพ่อ โสธรประจำวันเกิด
ตรงไหนเดินตรงไหนเดินอย่ายกนั่งยกนั่งบิลลี่เดี๋ยวบิลลี่เดี๋ยวบิลลี่เสื่อมยกนั่งรู้จักตะกร้อยกนั่ง
เฉพาะ 100 บาทเท่านั้นโยม มารับ หลวงพ่อโสธรประจำวันเกิดกัน
เดี๋ยวมึงเจอบิลลี่เตะมึงรู้เรื่องหมายเลข25รอบที่3ตรงไหนเอ่ย ในครัวไหม เบอร์25เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์25รอบ3เพื่อใครซื้อไว้อยู่ด้วยนะครับ20 นาทีผ่าน5 3 2เอาละครับเอาละครับ
ไปได้คนละร้อยโยมนะจากการศรัทธา
มาแล้วเบอร์ 25รอบที่3นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
บุญมากกับบุญน้อยได้บุญเหมือนกันโยม ถ้าอยากจะได้หลวงพ่อโสธร
น้ำมันอยู่ตรงไหน ใครซื้อไว้รอบที่ 3นะครับช่วยสกิดกัน
ไปบูชาก็ 100 บาทนะโยมนะ
นะครับรอบที่3นะครับ
ก่อนที่จะหมดซะก่อนโยม
น้ำมัน เอาครับ เบอร์25นะครับหมายเลข25รอบที่3นะครับที่ใครซื้อบัตรไว้ แม่ค้าร้านค้าขอเรียนเชิญยกมือเลย ตรงไหนเอ่ย25ตรงไหนไม่เป็นไรถ้าลืมแล้วเก็บไว้เดี๋ยวต่อไปรอบที่4นะครับลำโพงบลูทูธพร้อมไมค์ลอย เอาละใบเท่าไหร่20ใช่ไหมข้ามเบอร์9เบอร์ เบอร์10เบอร์10 12คะแนนแหมกูว่าเบอร์8เนี่ยมันชักจะไม่ค่อยดีซะแล้ว กูว่าขวางก็แต่แรง
เมื่อไปนมัสการ
12 คะแนนมาละมาละมาละ หมายเลข25รอบที่3นะครับตรงไหนเอ่ย หมายเลข25รอบที่3รอบ4จะออกบลูทูธ ลำโพงบลูทูธพร้อมไมค์ใบละ 20บาท
เมื่อไปนมัสการหลวงพ่อ
นะครับและใครต้องการไปร้อนเดี๋ยวถามกับบิลลี่เรานะครับรถไฟฟ้า4ล้อที่เห็นอยู่นี่
ไม่ได้แล้วก็ ก่อนจะกลับ แวะ
นะครับจะจับวันที่
ขอบคุณคนละใบโยมนะ
18 หลังจากการแข่งขันมอบถ้วยเสร็จนะครับก็เอาไป
เมื่อมีโอกาสแล
8คะแน้นหมายเลข7 หลานการลูกในหลัง
ว การทำบุญสร้างบุญ กุศล อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะโยมนะมีโอกาสเราก็ทำได้เลย
มา 12คะแนนหมายเลข 7เบอร์3ครับเบอร์ 3 อย่าเกาครับใครอย่าเกากลางสนามครับอย่าเกาอย่าเกา
ชีวิตคนเราไม่แน่นอน โยมนะ จะผัดก็ทำวันโน้นวันนี้
เดี๋ยวเวลาเกาต้องหลบก่อนอย่าเพิ่ง
ในเมื่อเรามีโอกาสวันนี้แล้ว แล้วก็
12คะแนนหมายเลข 7 20 บาทนะ
สร้างบุญกันซะเลยโยม นะ
อาจารย์ข้างบนเต็มมาแล้วบิลลี่
100 บาทหลวงพ่อ โสธร
เฮ้ยรอบที่ 3 หมายเลข 25
ประจำวันเกิด ให้แก่ญาติโยม
เบอร์25 รอบ3 25 เอาละ
ที่สร้างบุญ กุศล 100 บาท
ดูด้วยบัตร100ดูบัตร100 15เลยโอ้15เลยไหนหาเกงใส่สับสนแล้วว่าพ่อว่าไอ้หาเบอร์5ใส่เบอร์ 10 ไอ้หับมันจะเริ่ม15วงมือ
พระเกิดวันไหนจ๊ะ
แต่กูถามจริงนะมึงเตะกับเด็กผมมึงคิดถึงเบอร์8 บ้างไหมได้ยืนขยับขาจะคือไปแดกไปแล้ว
ดีจ้า
แล้วพวกนี้มึงไอ้ตามึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่12คะแนนพวกมึงหลอกกูอยู่หนาม 3ไอ้หามึงเคยมา2มาแล้วเดี๋ยวพวกนี้กูย้ายอยู่หนาม4
จ้า โยมพ่อโยมแม่ของโยมเนาะ
เอาละเบิกวันนี้ไม่เข้าละเบิกจุ๊ก
ไปเนื้อเราบุญกันแล้ว
เอาละจ้ะ รอบที่3หมายเลข
มาสร้างบุญมาทำกุศลซะก่อน
25วันนี้รอบที่4 ลำโพงบลูทูธ20 บาท
นะ คนเล็กคนน้อย
ใครจะซื้อบัตรละร้อยถามบิลลี่
ปัจจัยที่ญาติโยม
นะครับ รถไฟฟ้า 4ล้อจับวันที่
ที่ถือบัตรฟ้าอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เข้าพกเข้าห่อ
18 วันสุดท้ายของงานนะครับ
นะ เราเพื่อเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์
ปึ๊บ
อันไหนที่ทรุดโทรม
ศีรษะก็10 ยังไงดี
ให้สวยงาม
แม่ 630 ตอนนี้แซงนนทบุรีหรือยังครับ
ให้ดูดีขึ้นมา พระประจำวันเกิดนะหลวงพ่อโสธรจ้ะ
หัวหน้าตก
หลวงพ่อโสธรโยม
20 แต้ม 20แต้ม
เชิญจ้า
เราเข้าชิง4นะครับโปรดทราบวันอาทิตย์ที่18นี่มีแล้วก็น้องหญิงจากสโมสรหัวหน้าแห่งชาติรองลอยน้ำหวานเดี๋ยวปีหน้าเจอกับหัวหน้ายุทธเทศกิจ
ขอให้เก่งนะลูกนะ
หัวหน้ายุทธเปสลัก อยู่ถึงแหมปากอย่างนี้อยู่มาจะ60ได้แข็งปีอยู่ได้ไง จะอยู่ก็จะไม่อยู่ก็คือที่พ่อบิลลี่แหละ เรามาเสียไอ้ที่ตั้งทีนี่ไม่ได้ไปชนะใครก็หรอกออกไปด่าเขา มีต้อยมีข้อมีหนกเอไม่เอา
ปีนี้เราแจกหลวงพ่อโสธร
ไม่เอา
ซึ่งเป็นหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ได้ไม่ได้
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ไม่เอาใครเอาก็เอาเถอะข้ามลงเบอร์มาแล้วเว้ยเอาเลยครับ เต็มบิลลี่บอกยังไปละร้อยดูด้วยนะบิลลี่บอกเขาด้วยนะจะซื้อเลยนะครับ
ขอให้ญาติโยมโชคดีกันทุกคนเลยจ้า
จะซื้อเลย ว่าดีนะแล้วนี่บลูทูธตัวนี้ใช่ไหมลำโพงเนี่ยบิลลี่ใช่ป่ะ หลายอยู่ตอนนี้ โอ้หายกต่อ10คะแนนศีรษะหมายเลข3 จ่าสิบเอกกมลประเสริฐไอ้หายกต่อแอคเลยครับเมื่อกี้ยกลงดีแขนจะหักไอ้หาเดินได้เดียวเฮ้ย
มาแล้วก็ เชิญจ้า คนละเล็กคนละน้อย
หาข้างในดูเบอร์ด้วยนะบิลลี่นะจับเบอร์หน่อยนะ
เรามีโอกาสแล้ว
เบอร์ที่15มาหรือยังน้ำมันรอบที่3มาหรือยัง
สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ก่อนโยมนะ
เฮ้ยยุ่งนะเว้ยต้าเว้ย
สร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อน
ไอ้หาไม่เข้าอย่างนี้นะ
มา 100 บาทเราจะมอบ
อ้าวที่หายแล้วข้าวข้าวต้มเรากลับบ้านแล้ว
หลวงพ่อโสธร ประจำวันเกิด
หัวหน้ายศเป็นไงเขาบอกที่บ้านมี6 คนนี่ฮะบอกเขาต้มกลับบ้านด้วย
หรือจะเข้าไปนมัสการหลวงพ่อธินราชก่อนนะ
ฮะ
ก่อนกลับ
8 แต้ม
ก็ไปต่อแบงค์ต่อเบอร์กัน
กระโจนกระโจนขอบคุณต้อยพี่เกษมปีนี้วัตถุมงคลอะไรแจกว่าวันสุดท้ายใช่ไหม แหมขอบคุณให้มันลงไปแจ๋วเลยจริงน้ำมนต์หลวงพ่อวัดแดง ปีนี้มีไหม มีป่ะมีสององค์นะ อาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยหมูเพียว
หลวงพ่อโสธรมาจองกันไว้ก่อนนะโยมนะก่อนที่จะหมด
ศีรษะก็ติดกระแดง ลายจริงๆได้ไหมเป็นไปแล้วโว้ย ฮะ ไอ้ ข้างบนมือไว้กลางโอ้โหหลวงพ่อจรัญทองเกิดต้อยกูไม่เอาละ หลวงพ่อจรัญทองเกิดกูไม่เอาไอ้ห่า
ขอโชคดีนะจ๊ะ
หลวงพ่อเสือเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง โอ้โหข้างซ้ายกูเห็นแล้วหมั่นไส้ไอ้ห่า แบบนั้นแน่ยักทีนี้ยุดต่อเลยไอ้เตะข้ามทำแอ๊ะทำแอ๊ะไอ้หินลิงแต่ก็หินทองตีเกมเอานะครับ ฮะเบอร์8ตัวผีเว้ยห่ายายเว้ย
เชิญตรงนี้เลยจ้า
กลับโค้งไปฝากกรรมการเหรอได้ไม่ว่ากันนี่จับต้าจับต้า
ข้าวลอยฟ้า นี่เรา เข้านมัสการ หลวงพ่อธินราชแล้วก็
8 คะแนน8 คะแนน
ตรงไปข้าวลอยฟ้า
ไปแล้วเหลือเวลาในสถานอีก 12 นาที
แล้วต่อแบงค์ต่อเบอร์กันโยม
เอาละครับเอาละครับ
นะ ก่อนจะกลับบ้านหรือว่าจะไปขอมหรสพ
บัตรโดยัง บิลลี่ใบละร้อยเห็นกันหรือยังจะซื้อไหมรีบซื้อนะบอกกรรมการเขาจะซื้อบอกเขา
ขอเชิญเลยจ้า 100 บาท เราแจก หลวงพ่อ
เขียนชื่อไว้ได้เลยนะครับใบละร้อย
โสธรประจำวันเกิด
จับวันที่18ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ
เฉพาะ100 บาทเท่านั้นนะโยมนะ
แล้วก็น้ำดิ่งศีรษะดูแลหมายเลข7ครั้งที่2พรุ่งนี้เบอร์7ชายตอนเย็นขอเพิ่มน้ำตาล2ช้อนให้ข่าวที่ผมที่หายเลย
เชิญจ้า โยมเชิญจ้า
ศีรษะเกมไม่ได้ไอ้โหนี่พ่อหลังแม่งซื้อทางนี้โคตรผมบอกลงไม่ต้องกลัวผมลดน้ำตาลให้แม่งไม่ใช่เลยผมปีเลยค่ะเฮ้ยปีนี้ของตาลโอ้ยนี้ว่าน้ำตาล2ช้อนวะ
นะขอโชคดีกันทุกคนนะโยมนะ
ไอ้ห่ามันเรื่องคาปูชิโน่แล้วไอ้ของลุงลุงคาปูชิโน่วะกัน
ขอโชคดีทุกคน
แหมแดกของดีคาปูชิโน่ที่บ้านแดกเอาเยอะแดกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ โอ้โหคาปูเย็นโดเอ้ยวิรุณแหมคาปูชิโน่ โอ้ พ่อได้ยินเจ้าพ่อนี่ พ่อไม่ซื้อเนี่ยตัวมันซื้อ มกราบเมืองไทยเตรียมพร้อมปีหน้า ฮะ โอ้โห ไอ้ มาบางขาเขากลับแล้ว โอ้แทบเตะปะไอ้หามาเนี่ย
วันไหนโยมบอกวันไหนนะ
เฮ้ยเอาเว้ย
วันไหนเชิญจ้า
เอาละเว้ย เบอร์8 ลุ้นเบอร์ 8 อย่างเดียว
โชคดีโยมโชคดีจ้า
รอบนี้เริ่มตีระบบบลูทูธโอ้ย กระโจนใช่ไหม
เชิญจ้า
ใช่
ว่าไปจากการละหลวงพ่อเต็มบ้านแล้ว
ดีท่าดีท่าโอ้ย ดีท่าดีท่าดีท่าเตะมาสุดท้าย
บ้านแล้วสมอน
มึงอย่ายุ่งเย่เอกจะยุ่งเย่หาเพื่อนจะบอกอย่าพูดอย่าคุยอย่าคุย
ช่วงเช้า ต่อแบงต่อบุญนี้ก่อนนิยมนะ
ไหลมาจากตา จากตา
ต่อแบงต่อบุญนี้ก่อน
มาแล้ว กรรมการสมาคมจะสิ้นชื่อหรือไม่
ถ้าคนละเล็กคนละน้อย เรามีน้อยทำน้อย
วัดสารแดง
มีมากทำมาก
พระรามสามมาให้ห้าในกองเป็นแล้ว
มาก
ไอ้ห่าเอ้ยเป็นแล้ว
แล้วแต่ศรัทธา แต่ศรัทธา
ข้างวงเบอร์
ถ้า 100เราจะมอบ
พระรามไป บัตรบิลลี่อย่าลืมรอบที่สี่ระบบบลูทูธนะครับ
หลวงพ่อโสธร ประจำวันเกิด เฉพาะ100เท่านั้นนะโยมนะ
พระราม 15มาไว้กลางวะ
เฉพาะ 100เท่านั้น
นี่วะ เหลืองโตโอ้
100มารับ
ยไปแล้ว
หลวงพ่อโสธรเลยจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหลแอคด้วยแอคด้วยเข้าลูกเดียวแอคเลยกูแอคเลย โอ้ยแจ๋วดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แน่จริงดีวะ ถ้ามึงเข้าอีกทีนะกูจะผูกคอตายตั้งแต่พี่กูเลยเอาที่ตรงแน่ออกมาโอ้ยมาแล้วติดทะลุติดทะลุ
เฉพาะ 100นะจ๊ะ เฉพาะ100 เท่านั้น ใครทำบุญ 100เรามอบ
ประเภท ไหนวะเนี่ยเชิญ
หลวงพ่อโสธร
สูงอายุอ่ะ
1 องค์
แหมข้างหลังเบอร์ 5 25 แหมสูงอายุ
เฉพาะ 100เท่านั้นนะโยมนะ
พงศธรบอกจะเอาฟางฮักไอ้ฟางอะไรวะพี่ ฟางลุดลงตลอดแน่เป็นไงเสียยิ้มลองคิดดูสิ เขาจากประเภทกองมึงจะเอาเพศแก่ไปลงมึงไม่ดูนะพงศธรรอไอ้เกิดไอ้เกิด
ใครทำบุญ 100 เรามอบ 1 องค์
ข้างดูมือแอคเลยดูแล้วนะ มึงไม่เข้าแล้วกูแล้วโมโหเจ๊งไอ้ยาเอาที่ เก่งนั่นเหรอ มาเลย นี่อย่าทำแอคเลยทำไมไม่มองด้วย
100 1 องค์โยมนะ
แอคเลยลุกเข้าไป พอลามมาเลย ใครแกเตะ โอ้โหเบอร์8มึงคิดผิดแล้วเต็มกูละคิดผิด กูบอกเลยนะ
100 1 องค์
ถ้ากูสู้คนกูอยู่ไม่ถึง 60 อ่ะ
ใครที่ 100 เรามอบให้ 1 องค์โยม
มึงดูอย่างหัวหน้ายศ อยู่ได้ยังไง
เอาไว้เอาโยมนะตัดหมด
เต็มไหม
อ่ะ
อีกสักคะแนนนี่มึงดูหัวหน้ายศครั้งที่สองอดีตหัวหน้าทีมดูบ้านเศรษฐกิจ
ขอให้โชคดีจ้าโชคดีโยมโชคดี
เป็นไงเล่านักกีฬาหนีไปอยู่กันหมดเก่งกันหมดเหลือมึงคนเดียวนะเพื่อน
วันอาทิตย์นะ
ปุ๊บ
วันอาทิตย์ที่
ข้างวงมือโอ้ยแจ๋วจริงๆ
เจ้าภาพร่วม
เอกเชียงใหม่หมายเลขโถไปหาโยนยังโง่เลยข้างวง
จำได้ว่า ครั้งหนึ่งที่วัดศาลาแดงเนี่ย
เอาแล้วเว้ยบอกลาไปครับ
การหล่อลูก
ศีรษะมาเลยวิสลุตวโลธร
หล่อ การหล่อพระประธานคือพระ
วิสลุตวโลธร
บรมโสเนี่ย
มาเลยป้องบอกวิทมาเลยครับ
มีคนมาแน่นวัด นะมีคนมาร่วมแน่นวัดนะจำได้นะ มีคนมาร่วมงาน
ท่านแน่ สวสว8 คะแนน8 คะแนนนพคุณปัญญาแดง
ตั้งแต่ว่า ที่
เต็มด้วยโอเหย
มีแต่
100 บาทเราจะมอบหลวงพ่อโสธรให้นะโยมนะ
เสือลายลองภูหัวช้างทุ่งหัวช้าง
เฉพาะ 100 บาท
ความร่วมมือของบรรดา
ปุ๊บ ยกไปเด็กขุนจันทร์
ก็ 100 บาท
ศาสนิกชนมาร่วม
ภาคเหนือคู่กัน
กันเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระ
อันนี้ ภาคกลางนี่กรุงเทพกรุงเทพลูกอะไรข้าม
ของพระเดชพระคุณ
6 คะแนนให้คลามไหม
พระคุณพระพิทักษ์วิไล
เบอร์ 4เด็กวัดทูบางคูวัดลูกตะเลิง
ในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะ
ไอ้หาวลุงก็บอกนะจันนกไอ้หาพวกลูกตะเลิง
เที่ยงนะเที่ยง
ไม่ได้ย้ำมาผมรู้จักพ่อเขา
ก็
เฮ้ยมีแต่พ่อหญิงวะ
จากสถานที่ก็เป็นสถาน
เหรออ๋อเฮ้ยใครเตะเพื่อนพ่อวะไอ้นกมึงเตะเพื่อนพ่อเหรอข้างเบอร์ 8
ทอง นะเพราะเวลาที่ทำการหล่อพระเนี่ย จะมีบรรดา
ข้ามหมดยัง
ญาติโยมที่
เหลืออะไรมึงเหลืออะไรรู้ไหมรู้ไหมเหลืออะไรจะลงข้ามเหลืออะไรได้ถาม
เข้า มา ที่หลัง
เหลืออะไรมึงถามเพื่อ
รีบเข้ามาไม่ว่าจะเป็น
สี่ใบสี่ใบโอเค
ซื้อทองแท่งเอาไปหล่อให้
เชิญจ้า
ข้างบนลูกสองเบอร์เปล่า
ในเมื่อนมัสการหลวงพ่อ
ข้างหลังดูท่า
มีทอง
โค้งเบอร์3 ตัวนึง
รอดแล้วมาสร้างบุญกุศลกัน
ต้องหล่อซะก่อน
ต่อแบงค์ต่อบุญรับเลย
เหลือโค้งลูกนึง
โยม
เดี๋ยวมึงถามทีโดนแน่
ถ้า 100 บาทเรามอบหลวงพ่อโสธร
ทองไม่แรงไม่ ไม่
ถามที 200
เรียกว่าทองบริสุทธิ์
ประจำวันเกิด1 องค์
ต้องหลอมด้วยไฟ
เฮ้ย บิลลี่เช็คไว้เบอร์7 สิงคุเอาลูกอะไรมาวางวะ
เฉพาะ 100 เท่านั้นนะโยมนะ
ไอ้ห่าให้เบอร์7สิงคุเอาลูกอะไรมาวางวะ
ก่อนที่จะหมดซะก่อนโยม
นี่เอากลับไปด้วยนะเดี๋ยวเขาไม่ลูกระเบิด
หลวงพ่อโสธร
ออกมาแล้วสวยงามนะเรียกว่าหล่อไม่ต้องลงไฟ
ใคร
ก่อนที่จะหมดโยม
ว่า
เอาเหรอ
100 บาท
โก้
ก็ทำกันเป็น
ข้างหลัง
จ้าขอโชคดีจ้า
ตั้งแต่วันนี้เลย
มารับหลวงพ่อโสธรตรงนี้จ้า
15ทั้งสองโก้พรุ่งนี้เขาเปลี่ยนกติกาแล้วก็เตะคะแนนใหม่มีห้อยมีไว้เข่าด้วย
แต่วันนี้เลย
ชิบหายแล้ว ใครออกกติกาง่าวะ
เมื่อกี้นี้
ไอ้โยติไอ้เพื่อนโยติ ไอ้ยา
ขอจะยก
ไอ้ยามันในวงการจะเสียอยู่แล้วจะมาเสียเมื่อแก่ไอ้ห่า
ว่า ผู้ใดที่จะมีความสนใจ
เอาคะแนนน้อยเข้ารอบไอ้ยาอย่างนี้ทนายสาธิตก็แจ๋วดิ
ใครที่สนใจจะสั่งจองวัตถุมงคล ในงานหล่อรูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ที่หนึ่งแน่ มาเลย
กลับบ้านทั้งต่อแบงค์ต่อ
ปุ๊บ
ที่
บุญทั้งหมดไป
หล่อไป
ฮะ
โยม
เพื่อนำไป
ลายไอ้ห่าพูดถึงเกตพลอยแล้ว
ทำ ว่า
ทำให้รู้เชื่อได้ห่า
100 บาทเราจะแจกหลวงพ่อโสธร
ยศเกตพลอยแล้ว ตก บางที
ที่
ประจำวันเกิด
อย่าไอ้ยุทธมันแทรกมาเนี่ย
ได้ที่กรอบ
หลายเต็มเลย
นี้
เอา
นะ
ยังเหลือหลายใบนะครับโพยูทูบใบละ20 บาทมาเลยนะครับรอบนี้สี่
การหล่อนะเป็นการหล่อด้วยผง
บิลลี่เดินฉาย
ทองแดง 5 นิ้ว
จะซื้อใบละ100บิลลี่ให้เขาดูหรือยัง
ทองตู้ นะรูปเหรีย
ใบละ 100เอาเขาดูยัง
ญเต็มองค์ของหลวงพ่อมานะ
เอาไปเลยเดี๋ยวเขากลับก่อนเขาอยากมาดู
ราคา
บิลลี่เป็นโชว์ของผมมากดีหาเอ้ยสั่งร้านไหนว่าระบบวางแม่ที่เดียว
ชุดละ 4,999 บาท
ไป
คุณโยมทำบุญไป
4,999 บาท
มารับหลวงพ่อโสธรนะ
ใส่ตรงผมกันโจ
แล้วก็
โยม
เอาละครับใครต้องการ
รูปเหรียญ เป็นเหรียญรูปเหรียญ
10 คะแนนศีรษะไปสี่จะใครจะซื้อบัตรพิเศษ
มารับหลวงพ่อโสธร
เนื้อทองแดง
เต็มด้วยรถใครซื้อบัตรพิเศษรถไฟฟ้าใบละ100ถามบิลลี่
โชคดีไหมจ๊ะ
ตอนนี้ขายบัตรยูทูบอยู่
เนื้อทองคำ
อยู่ไหม
นะครับ
กรอบจอทอง
จ้าโชคดีจ้า
บัตรยูทูบอยู่
ราคา
ผมบอกนะบิลลี่เดินได้อย่า
องค์ละ
100 บาทรับหลวงพ่อโสธร
ให้ลงนะถ้าลงแล้วปวดแตกเลยยศดูด้วยนะ
ประจำวันเกิด
แล้วไอ้ห่า
แล้วก็
น้ำมันเครื่องแตกตาย
รูปเหรียญเสมา
บิลลี่กูไม่ธรรมดาทุกปีเจอกันนี่นะ
รูปเหรียญเนื้อเงิน
รับเลย
999 บาท
ก็ขอคุณครับต้องคนตัวนี้ผมยกให้ถือว่าช่วยกับ
อันนี้ก็ต้องสั่งจองเช่นเดียวกัน
โชคดีจ้า
ทางวัด นะครับมีข้อแม้บิลลี่อย่ายกนะถ้าล้มไปหามาลงเหล้าแตกเลย
องค์ละ 999 บาท
ตารางเต็มตารางเต็ม 15 โอเคโอเค
500 บาท
ถามเขาอยากจะได้รถ
100 บาทมารับ
บัตรพิเศษเดี๋ยวบิลลี่เอาให้ดูใบละ 100
พระประจำวันเกิด
อันนี้ก็ต้องสั่งจองเช่นเดียวกัน
เหลือกี่ใบบิลลี่
เหรียญละ
10 ใบโอ้ช่วยกันหน่อยนะจ้า
1,999
โชคดีจ้าโยม
10 ใบช่วยกันหน่อยเร็วช่วยกันคนละใบสองใบ
ต่อไปก็เป็น เนื้อเงินอันนี้เป็นเนื้อเงิน
เดี๋ยวก็หมดรายได้ทุกบาททุกตังค์ไม่ไปไหนแล้วครับ
สั่งจองเช่นเดียวกัน
มารับพระประจำวันเกิดลูก
ท่านก็เป็นเหมือนหนึ่งคณะกรรมการในการจัดตะกร้อนะครับนอกเหนือจากผู้อุปถัมภ์20
199
รายการ
โชคดีจ้า
และต้องขอบพระคุณอย่างสูง
ขนาด
นะครับโดยเฉพาะหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่คือคณะกรรมการวัดแสดงจัดตะกร้อ
องค์ละ
ทีมงานของสุรยุทธ์คุณยุทธเปทรัตน์ยุทธเทศกิจ
999 บาท เป็นเล็กและ
นะครับฉายายุทธปะ
เล็ก คนเป็นเล็ก
โอเค โดนดิ
999
พุทธดี
เหรียญเสมาครึ่งองค์
15ไม่เข้า อย่ารู้กัน
เนื้อทองแดง
โดนเลยเขาว่าโดนตูดเลย
เหรียญละ 99 บาท
นี่ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจถวายเตะ
ทำบุญ 100 บาทหลวงพ่อ 100บาทนะจ๊ะ
เหรียญ
ใหม่ๆนะจะลง
พระศิลาทอง
ทำบุญ 100 บาทเรา
ขอสนามหลวงนะ
ไปมอบ
99
แล้วยืนคู่ยุทธด้วย
หลวงพ่อโสธรให้กับหนึ่งองค์
คือวัตถุมงคลที่
บุตรยาลักษณ์
100 บาทเท่านั้นนะโยมนะ
บุตรยาลักษณ์ดูด้านเศรษฐกิจพลา
เชิญจ้า เชิญโยมเลยจ้า
จะต้องมาจองนะครับ
15 โอ้โห
100 บาทรับมอบ
เตะ
จองก็ได้
หลวงพ่อโสธร
916 คะแนน
ประจำวันเกิด
รูปเสมา
สงสัยพวกนี้ต้องเปลี่ยนกติกาใหม่แล้วว่าอาจารย์หนุ่ม
หนึ่งองค์
เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ว่า ดีไหมว่าโก้ นั่นหรอกดีไหมโย
เงินเนื้อเงินลงยา
นะเปลี่ยนกติกาใหม่ให้แปล 20
แล้วก็ ครึ่งองค์ เงิน
เมื่อเอาหลีเอาของเราเลยแต่20ไหล50แต่ได้พัน
นะครับ
เจ๋อเหรอมึงหาตีให้โกงอ่ะ เรื่องไปหาอย่างอื่นมาให้ เอาพี่วะเวลาเหลือ2 นาทีนะ
การกลั่นกรอง
แน่จริงเตะพันแต้มเดี๋ยวพวกมึงข้างหลังก็15ถ้าเตะพันแต้มได้เดี๋ยวกูจะโดดน้ำหน้าวัดให้มึงดู จริงๆกูจะโดดน้ำแล้วกูหินถ่วงคอด้วย
เหลือเวลาการแข่งขันอีก2นาทีครับ
มึงเตะละพันได้ลูกเฮ้ย
เจ้าหน้าที่
โชคดีนะจ๊ะ
กี่คะแนน
ชอบที่กอง
บันไลแล้ว12 คะแนน
การ
กูพูดเล่นนะเฮ้ย
ทีมศิษย์วัดอินทารามทำคะแนนอยู่ตอนนี้
พี่เล็ก
943 คะแนนครับ
ลืมอะไรก็ถึงกูให้กูลงได้นะ เหรอแหมเข้าใจทีมนะเข้าใจทีมปุ๊บนะ ไอ้หาทีมไม่ทีมมาแถวว่าละกอก ไอ้หาไม่พลาไม่รุนดิ เอาไว้สอง เด็กข่าวว่าหัวหน้าจะได้ตั้งทีมแล้วข้างแล้วจะตั้งทีมแล้วก็จะไอ้ปุ๊บเป็นตัวเสียบ
ที่ท่าน
ก็จะมีปุ๊บมีหนุ่ม มาเว้ยเฮ้ยนาทีนะดูด้วยนะฮึบอะไรแล้วแน่จริงมึงเตะละพันเลยถ้าเตะละพันแล้วกูจะแก้ผ้ากลางสนามเนี่ย มาเท่
เชิญจ้า
ใครจะดูก็ดูเตะพันแต้มถ้ามึงเก่งจริงเตะทำได้มันเตะมา
ญาติโยมที่ เดินทางมาก็ดี
เดี๋ยวกูจะแก้ผ้าแล้วลำ3 รอบตรงเนี้ยมา
การหลวงพ่อเดี๋ยวได้สักหน่อย
ไล่รอบไล่รอบจริงๆเดี๋ยวได้แก้ผ้า
ไล่รอบแล้วครับคะแนนอยู่ที่
จริงๆแล้วกูจะแก้ผ้ากูจะเต้น
958 ครับ
เบรกแดนให้ดูด้วยมึงจะรู้ว่ากูเต้นขนาดไหน
ไล่รอบแล้วครับ คะแนน
เอาละมึงแน่จริงนะ
958 ของทีมศิษย์วัดอินทาราม
เฮ้ย
จากตลาดโพ
สมหน้าสมหน้าเอามาที่มาที่ มาตีแน่จริงมามึงอยากดูแก้กูแก้ผ้ากูก็ไม่อายมึงเหมือนกันมาเลยมาเลยแน่จริงมาตี้มาตี้มาตี้ เอาไหมล่ะเอาอย่างง่ายๆเลยมึงเตะ990พอ เอาเลยเดี๋ยวกูจะแก้ผ้าดิ้น3 รอบเลย กูลดได้อีกแต้มเลยแน่จริงเอามา เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอกูเอา997ทีมา เฮ้ยอย่าเข้าไอ้ห่ามึง
หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดติด
ทีมศิษย์วัดอินทารามทำคะแนนไปได้
มึงไม่ได้ดูกูแล้ว เอาแล้ว ครับตอนนี้ของทีม
958 คะแนนครับ
จิ๋วอินครับ958นะครับ